กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง เสียงจะเปลี่ยนด้วย <laughs> เฮ้ย วันนี้แดดแฮงขนาด ป้อแม่พี่น้อง พักแล้วพักแหม จะเป็นลม โอ้ แล้วก็วันนี้ได้กำกิ๋นลำๆ ป้อแม่พี่น้อง เป๋นแหนมหมู แหนมหมูของอร่อยนัวเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ช่องอร่อยนัว แฟนเพจอร่อยนัว มาลุยกั๋นเลย ป้อแม่พี่น้อง เยียะเมนูใดก็ลำ ต้อมชอบ ขยี้ขยี้ใส่กับทอดกับไข่ก็ได้ ฝีมือคนเฒ่าคนแก่ตึงลำแต๊ ป้อแม่พี่น้อง อันเนี้ยคุณยายเตี้ย แม่ของน้องยุทธ ป้อแม่พี่น้อง ช่องอร่อยนัวเนี่ย เปิ้นลูกมาแอ่วหา ป้อแม่พี่น้องก็จะม่วนกรี๊ดกร๊าดอะ อันนี้แบบเผาครับผม บ่มีปิ้ง บ่มีจี่ <laughs> จับเผาเลย ป้อแม่พี่น้อง เร็วดี หอมควันไฟ พริกขี้หนูพวง เลย แจ่วบอง ป้อแม่พี่น้อง ของ <laughs> กิ๋นแซ่บแบบนัวๆ หมด ป้อแม่พี่น้อง ต้อมชอบ ป๋าฮ้าสับ แจ่วป๋าฮ้าของกินแซ่บแบบนัวๆ นี่ เพราะว่ามันมีต่อนโตย ป้อแม่พี่น้อง ฉีกต่อนใส่ลำ แหมอย่างต๋ามแบบโบราณ ป้อแม่พี่น้อง โบราณของภาคอีสานน่ะ ป๋าฮ้าป๋ากระดี่ ฮู้ มาเป๋นตั๋วๆ โอ้ กึ๊ดแล้วใค่อยาก <laughs> หมด ป้อแม่พี่น้อง กิ๋นแซ่บแบบนัวๆ กิ๋นป๋าฮ้าสับ นึกเถิงของกิ๋นแซ่บแบบนัวๆ แต๊ ป้อแม่พี่น้อง ต๋ามโบราณ แจ่วแบบโบราณ โอ้ย ของน้องยุทธ ห่อไปไฮ่ไปสวน ป้อแม่ปี้น้อง ง่ายดี เอาแอ๊บข้าวไปแอ๊บนึ่ง ห่อจิ๊นส้มหมู จิ๊นส้มไปนี่ เอ้ย กิ๋นก๋างป่า ลำเมาะ เผาก็หอม ป้อแม่ปี้น้อง โอ้โห ฮ้อน แดด ป้อแม่ปี้น้อง โดนเมฆดำ โดนเมฆดำบัง เขียวงาดๆ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> เข้มข้นขนาด พริกขี้หนูงวง โอ้ ดึงว่า ป้ากระโปรงอะ ประมาณนี้ แต่ติดเมฆก้อนเดียว ลำลำ เมนูลำ ข้าวทั้งหมดแอป เงียบหายไปเลย ป้อแม่ปี้น้อง จะดูก๋าย ผ่อก๋ายเป๋นมืดอึมครึมไปเลย เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า ก็ต้อมชอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ชอบ ชอบและติดใจ๋ มันมีเสน่ห์ ป้อแม่ปี้น้อง อย่างเช่น ป๋าฮ้าสับแจ่วป๋าฮ้าเนี่ยนะ ของกิ๋นแซ่บแบบนัวๆ มีตอนป๋าฮ้าฉีกใส่ลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ฟีลในก๋านกิ๋นมันลำมันเหมาะ อู้ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าถ้าแผชอบก็ลองผ่อเน่อเนาะ ป๋าฮ้าสับแจ่วบอง แจ่วบอง ตักไปตี้กิ๋นแซ่บแบบนัวๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ผ่อดีๆ เน่อ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> เปิ้นเป๋นจ้องตี้ดัง แล้วก็เพจป๋อมก็จะมีนักหน้อย ก็จะผ่อดีๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นแซ่บแบบนัวๆ ช่องแรกก็จะล้านป๋ายเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็กิ๋นแซ่บแบบนัวสองก็มีเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ผ่อดีๆ เน่อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็แล้วก็สำหรับแหนม ป้อแม่ปี้น้อง จิ๊นส้ม ส้มหมูบ้านเฮาเนี่ยนะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะเป๋นของอร่อยนัว ป้อแม่ปี้น้อง คุณยายเตี้ยเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เพจก็อร่อยนัวเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง พิมพ์ภาษาไทยตรงๆ เลยเนาะ อร่อยนัวเนาะ โลโก้ก็จะเป๋นสีดำๆ แล้วก็มีตั๋วหนังสืออร่อยนัวสีขาวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะใดก็ผ่อดีๆ เนาะ จ้องนี้ก็ดังเหมือนกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง ช่องป๋อมก็นักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ผ่อจ้องแต๊ๆ เน่อเนาะ แนะนำป้อแม่ปี้น้อง สองจ้องนี้ตึงว่าบ่เสียจ้องดัง เปิ้นเยียะกับข้าวกับป๋ามา เปิ้นบ่หื้อรสชาติเนี่ย เปิ้นบ่หื้อแบบขายหน้าขายต๋านะ อู้ง่ายๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็แนะนำเน่อ กิ๋นแล้วจะติดใจ๋เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็บรรยากาศเงียบแต๊ เงียบ <laughs> เงียบ แต่ถ้ามีแดดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ แต่มันจะออกมืดๆ อึมครึมอึมครึมไป บรรยากาศมันก็จะออกไปตางมืดๆ หน่อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็วิวตุ้งนา ธรรมชาติงามขนาด อากาศสดชื่น ลมพัดช่วยเย็นขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ พายุเข้าแบบ อื้อหือ ปี๋นี้แบบหน้าฝนพายุเข้าแบบฉ่ำๆ เลย ตกจ๋นแบบบ่ลืมหูลืมต๋าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็บ้านตี้แผ่น้ำท่วมน้ำหยังก็ขอหื้อน้ำแห้งเร็วๆ แล้วขอหื้อปลอดภัยกู้คู่กู้คนเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม